วินัยเป็นสิ่งที่หลายคนอยากมีอยากทำให้ได้ แต่ทำไมทำไมพยายามเท่าไหร่ เราก็ยังมีมันไม่ได้สักที สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้อยู่กับ Kluaymai's lecture bag Podcast กับเจนนี่หรือ Kluaymai ผู้ที่เชื่อว่าเราก็ต่างเป็นนักออกแบบชีวิตตัวเอง Podcast นี้จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมาย การพัฒนาตัวเองให้ครบทุกมิติ การมีชีวิตที่สมบูรณ์และมีความสุขในแบบของเรามาฝากกันค่ะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องวินัยสุดฮอตฮิตประจำพอดแคสต์ของเรานะคะ ขออนุญาตกดพอทุกคนแล้วพาเข้าไปใน Channel ของ Kluaymai's lecture bag พร้อมกัน จากนั้นให้กดปุ่ม Community นะคะ จะเห็นโพสต์นี้เลย วันนี้มีของขวัญมาแจกค่ะสำหรับผู้ติดตามทุกๆคนเลย ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ให้การสนับสนุน แล้วก็ขอบคุณเพื่อนใหม่ที่กำลังฟังพอดแคสต์ตรงนี้ด้วย ถ้ายังไม่กด subscribe กดได้เลยตอนนี้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากมาเรียนคลาสนี้ด้วยกันนะคะ ก็คลิกดูเงื่อนไขได้ที่ตรงนี้เลย ว่าสามารถรับสิทธิ์ได้ยังไงบ้าง คลาสนี้นะคะ เอาเฉพาะคนเอาจริงเท่านั้น แล้วก็กล้วยไม้กลับมาแจกไม่บ่อยนะคะ ก็ยังไงฟังคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมไปเล่นกิจกรรมนี้กัน ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ กลับเข้าสู่เรื่องของพวกเรากันค่ะ แน่นอนพอโตมาหลายคนอยากเป็นคนที่มีวินัย เพราะรู้ว่าการที่มีวินัยเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่สังคมบอกว่าเราควรจะมี และเราก็รู้แหละค่ะว่าการมีวินัยทำให้เราประสบความสำเร็จ หรืออย่างน้อยก็ทำให้เราได้พัฒนาตัวเองและเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น พวกเราเนี่ยค่ะแน่นอนเชื่อว่าหลายคนที่นั่งฟังพอดแคสต์ตรงนี้อยู่ จะต้องเป็นนักอ่านตัวยงแน่ๆ อ่านหนังสือ How to มามากมาย หรือไม่ก็ฟังพอดแคสต์ของคนที่เป็นแรงบันดาลใจนะคะ เต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นคุณเคนนครินทร์ คุณลวิทย์เนาะฟัง Mission to the Moon หรืออีกหลายๆช่องเลยเนี่ย พอฟังแล้วก็ฝึกฝนตัวเองตามทำได้บ้างไม่ได้บ้างใช่ไหมล่ะคะ จนสุดท้ายไปไปมามาโอ้เหนื่อยไม่อยากทำแล้ว เพราะว่ามันต้องพยายามเข็นตัวเองนะคะ จากจุดที่เรารู้สึกว่าคนไม่มีวินัยแบบเรานะคะ เราต้องฝืนตัวเองเพื่อให้มีวินัยแบบเขา ประเด็นคือหลายครั้งนะคะ เรามัวแต่พยายามจะเป็นคนมีวินัยค่ะ แต่ไม่เคยมองย้อน เอ๊ะ มองย้อนจะหวนทำไมนะคะ แต่เราไม่เคยมองย้อนกลับมาดูเลยว่าอะไรกันที่รั้งเราอยู่ ทำให้เรานะคะ ไม่สามารถเป็นคนที่มีวินัยได้ หรืออะไรทำให้เราไปวิ่งแบบเขาตื่นเช้ามาออกกำลังกายแบบคนนู้นคนนี้ อะไรทำให้เราทำไม่สำเร็จนะคะ เรื่องที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ มาจาก mentor ของกล้วยไม้ท่านหนึ่ง ที่เป็นทั้งนักธุรกิจแล้วก็เป็นนักจัดกระบวนการเรียนรู้การตระหนักรู้ภายในของตนเองค่ะ เรื่องหนึ่งที่พี่เขาแชร์ให้ฟังแล้วก็ยังจุกอกกล้วยไม้มาถึงทุกวันนี้จนต้องมาพูดให้ทุกคนฟังแล้วก็จุกอกไปพร้อมกันด้วยเนี่ย พี่เขาบอกว่าสิ่งที่รั้งเราไว้นะคะ คือความหมายที่เราให้กับคำว่าวินัยที่เราโดนปลูกฝังมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวินัยคือการทำตามสิ่งที่คนอื่นบอกให้ทำ สิ่งที่คนอื่นบอกว่าควรจะทำ แม้แต่วินัยคือกฎเกณฑ์ต่างๆ ไปกว่านั้นอีกคือถ้าเราไม่ทำเราไม่มีระเบียบวินัยนะคะ ถ้าภายในโรงเรียนย้อนมองกลับไป ถ้าเราไม่ทำตามเนี่ยเราจะถูกทำโทษ ถ้าเราไม่ทำเนี่ยเราจะต้องรู้สึกผิดกับมัน เราต้องตื่นเช้านะ เพราะมันดี เพราะว่ามันมีงานวิจัยนะคะ บอกว่าตื่นเช้าจะช่วยให้เรามีสมอง มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ อย่างเช่นพอดแคสต์ที่กล้วยไม้ได้อัดให้ทุกคนฟังไป เมื่อเร็วๆนี้ อ่ะ แม้แต่เป้าหมายฮอตฮิตอย่างการออกกำลังกาย สสส.ก็ออกมารณรงค์ตลอดเลยเนาะ เราต้องออกกำลังกายทุกวันอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาทีนะ ถ้าเราไม่ออกนะคะ เราก็อาจจะเสี่ยงร่างกายไม่แข็งแรง เสี่ยงต่อไขมัน เสี่ยงต่อการเป็นโรคอ้วน แล้วก็จะลามต่อไปโรค เอ็น ซี ดี นะคะ คือโรคพวกไม่ติดต่อ อย่างเช่นเบาหวานความดันหัวใจต่างๆที่อันตราย แล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายหลากหลายเรื่องเลยใช่ไหมคะ กล้วยไม้เชื่อว่าทุกคนนึกออกแล้วก็เข้าใจดีเลย แต่ด้วยนิยามและความหมายที่พวกเราถูกปลูกฝังแล้วก็สอนเกี่ยวกับวินัยมาแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ มันทำให้พวกเรารู้สึกว่าโอ๊ยมันอึดอัดจัง มันทรมานจังเวลาที่จะทำ มันช่างเหมือนกรงนกนะคะ กรงขังดีๆนี่เองเลย แล้วมันทำให้เรานะคะ โหยหาการอยู่สบายๆ โดยโอ๊ยไม่ต้องมีวินัยก็ได้ ฉันเหนื่อย ฉันอยากผ่อนบ้างปรนบ้างนะคะ สุดท้ายพอเราไม่มีวินัยมันก็จะวนอยู่ลูปเดิม ซึ่งเราก็รู้ว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายหรือสิ่งที่เราอยากจะต้องการมัน แล้วมันต้องใช้วินัยในการไปอย่างเช่นการออกกำลังกายหรือการพยายามตื่นเช้าถูกต้องไหมล่ะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราปรับมุมมองของพวกเราเองเนี่ยเพียงนิดเดียวนะคะ ผลลัพธ์มันอาจจะเปลี่ยนไปเป็นหน้ามือหลังมือเลยก็ได้ ลองมองแบบนี้ค่ะว่าวินัยคือสิ่งที่เราเลือกที่จะทำเพื่อให้เราเข้าใกล้เป้าหมายของเราเองมากขึ้น ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นบอก ลองเปลี่ยนคำเรียกคำว่าวินัยดูค่ะ เปลี่ยนเป็นคำว่า small win นะ ความสำเร็จเล็กๆ เป้าหมายเล็กๆ แม้กระทั่งเรียกมันว่าความสม่ำเสมอ หรืออะไรก็ได้ค่ะที่ทำให้เพื่อนๆรู้สึกดีกับมัน แล้วมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะคะ ที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้งหมดเราต้องไม่ใช่เราในแบบนี้เราถึงจะมีสิ่งที่เรียกว่าวินัย ลองใช้คำเรียกนะคะ ให้เราสบายใจกับมัน และรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายๆ แล้วก็อยู่ในชีวิตประจำวันดูค่ะ พอพูดถึงเรื่องนี้นะคะ กล้วยไม้ก็จะนึกถึงหนังสือเล่มหนึ่งตลอดเลย ที่บังเอิญเดินไปเจอในร้านหนังสือค่ะ มันจะเป็นสมุดไว้ให้เราบันทึกกิจวัตรประจำวันของเรา แต่หน้าปกเนี่ยสุดจึ้งมากเลยค่ะ หน้าปกเขาเขียนไว้ว่า Make your bed วงเล็บ a daily journal little things that can change your life and maybe the world แปลให้นะคะ เขาบอกว่าจัดที่นอน วงเล็บ บันทึกประจำวัน สิ่งเล็กๆที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้ หรืออาจจะเปลี่ยนโลกได้เลย ยังไม่หมดนะคะ มันมีอีกหนึ่งประโยคแถมมาด้วยที่หน้าปก เขียนว่า If you want to change the world, start off by making your bed. แปลก็คือถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนโลกนะ เริ่มจากจัดเตียงของคุณนะสักก่อน อือหือ จุกในจุกเลยค่ะ ถ้าเรามีเป้าหมายแล้วอยากทำอะไรเนาะ ไม่ต้องคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่อะไรมากมายอะค่ะ ลองย่อยมันเนาะให้มันเป็น small win การทำอะไรเล็กๆประสบความสำเร็จหรือการเก็บสะสมอะไรที่เป็นการกระทำเล็กๆน้อยๆค่ะ อย่างเช่น โอ้ ถ้าอยากจะเปลี่ยนโลกนะ เริ่มจากสิ่งง่ายๆเล็กๆอย่างเดียวเลยก็คือเก็บเตียงก่อน ส่วนสิ่งที่อยู่ในหนังสืออย่างที่บอกเป็นบันทึกให้เราเขียนเนาะ มันจะมีวันแล้วก็เดือนครบ สามร้อยหกสิบห้า วันเลยค่ะ แล้วก็เว้นช่องคำตอบไว้ให้เราตอบคำถามเดิมๆซ้ำๆว่า a little thing I did today จุดๆๆ สิ่งเล็กๆที่ฉันทำในวันนี้คืออะไร อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะคะ กับการเปลี่ยน mindset ของเราหรือวิธีคิดของเราต่อคำว่าวินัยที่มันดูเรื่องใหญ่มากๆ อยากให้ทุกคนทำแบบที่หนังสือเล่มนี้ทำนั่นแหละค่ะ ก็คือทำให้มันใกล้ตัวมากขึ้น ทำให้มันง่ายมากขึ้นนะคะ แล้วก็เอามันไปลงมือทำ การซอยเรื่องใหญ่ๆมาให้เป็นเรื่องเล็กๆที่ง่ายใกล้ตัวแล้วเรารู้สึกดีรู้สึกง่ายเนี่ย แน่นอนว่ามันก็จะทำให้เกิดสิ่งใหญ่ๆเนาะสะสมจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆจนมันก็ประสบความสำเร็จกลายเป็นเปลี่ยนเรื่องใหญ่ๆได้ในอนาคตเหมือนกันค่ะ สุดท้ายที่มาแชร์เรื่องนี้นะคะ เพราะว่ากล้วยไม้ไม่อยากให้ทุกคนอ่านหนังสือนะคะ How to หรือแม้กระทั่งใครที่ตามอ่านคอนเทนต์อยู่ใน Facebook Page หรือว่า ไอ จี ของกล้วยไม้ แม้กระทั่งนั่งฟังพอดแคสต์อยู่ตรงนี้เนาะ แล้วเราได้แค่แรงบันดาลใจกลับไป แต่สุดท้ายมันไม่เกิดประโยชน์กับทุกคนค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกมันเรื่องใหญ่แล้วเราก็ล้มเลิกไปสักทีนะคะ กล้วยไม้เห็นหลายคนนะคะในคอมเมนต์แล้วก็ที่หลังไมค์มาเนาะว่ารู้สึกว่าโอ๊ยยังทำไม่ได้ ขอให้พอดแคสต์นี้เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่ผลักให้กลายเป็นการลงมือทำเล็กๆนะคะ ให้ทุกคนมาสร้างวินัยไปด้วยกันนะคะ ไม่ว่าใครอยากจะตั้งเป้าหมายอะไรไว้ หรือว่ามีเรื่องยากๆ อย่างเช่นการตามหาตัวเองหรือสิ่งที่เราอยากจะไปพิชิต ก็ขอให้ทุกคนนะคะก้าวทีละก้าวเล็กๆไปพร้อมๆกันนะคะ อยากให้พื้นที่นี้ไม่ใช่พื้นที่ของนักฟังพอดแคสต์ แต่เป็นพื้นที่ของคนที่อยากจะลงมือทำไปพร้อมๆกับกล้วยไม้นะคะ ก็กล้วยไม้ Lecture Bag Podcast ใน อี พี นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ แต่อย่าลืมของขวัญของเราด้วยนะคะ ทุกคนเข้าไปที่ Channel แล้วกดที่ Community อย่าลืมไปทำตามเงื่อนไขของขวัญที่เราแจกให้รออยู่นะคะ ทุกคนจะได้เริ่มเป็นนักลงมือทำด้วยกันมาเริ่มลงมือเรียนกับกล้วยไม้ในคลาสนี้นั่นเอง ก็ขอบคุณที่ support กันมาตลอด แล้วก็เจอกันใน Podcast อี พี หน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดแชร์กิจกรรมรวมถึง Podcast นี้ออกไปให้เพื่อนๆของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ